สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถัก ที่คาดผมนะคะ ที่เก็บผม สวยๆ เบลจะไม่บอกว่าถักโซ่เท่าไหร่เพราะไม่ได้นับ แต่ว่าเบลจะใช้วิธีการถักความยาวให้ที่ เก้าสิบ เบลวัดแล้ว เก้าสิบ สามารถเหลือปลายเชือกไว้ผูก ผูกผมได้พอดีก็คือ เก้าสิบ เซน เพราะว่ามือนะคะ คนเราเนี่ยหนักเบาไม่เท่ากัน วิธีแก้ง่ายๆค่ะ บาง บางท่านนะคะจะถักแน่น เพราะว่าถักด้าย summer อะไรอย่างเงี้ยต้องถักแน่นเข็มหัวเล็ก พอมาถักงานที่ต้องเบามือนะคะ ก็ถักลำบากก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนหัวเข็มเป็นหัวใหญ่ พอเราดึงแน่นปุ๊บมันก็จะพอดีนะคะ แต่เบลเนี่ยเป็นคนถักหลวมชอบถักหมวกนะคะ ก็เป็นคนถักหลวมก็เลยใช้เข็มหัวเล็ก ไม่งั้นเนี่ยถ้าเบลใช้เข็มหัวใหญ่ถักมันงานก็จะมีช่องไม่ละเอียดนะคะ วิธีการแก้ของคนมือหนักมือเบานะคะ เพราะฉะนั้นเบลไม่ไม่ได้นับโซ่เท่าไหร่ แต่บอกว่าประมาณ เก้าสิบ เซนนะคะ พอดีสำหรับที่มีปล่อยชายไว้ให้สำหรับผูกด้วยนะคะ แล้วพอเราโซ่ เก้าสิบ แล้วเราก็ถัก X กลับมา จนสุดแถวเราก็จะได้เส้นแบบนี้ แล้วเราก็มาเริ่มนะคะ มาเริ่ม ถักลายกันนะคะ เริ่มต้นตรงนี้เบลเหลือไว้ ยี่สิบเจ็ด เซน วัดเอานะคะ ใช้สายวัดวัดเอา ยี่สิบเจ็ด เซน เหลือไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ผูกนะคะ เริ่มต้นจากโซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอสามหลัก แล้วก็โซ่สาม โซ่สามหมายถึงโซ่เว้นช่วงไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงที่ พอหนึ่งคอ พอเราโซ่สามตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็เว้นตรงนี้ไว้สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลายนี้จะเป็นลายโปร่งๆนะคะ มีคน request มาว่าอยากได้ลายโปร่งๆ ถ้าถักทึบแล้วมันร้อนนะคะ เบลก็เลยทำแบบโปร่งๆให้นะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปลง หนึ่ง สอง สาม แนะนำให้ใช้ไหมคอตตอนนะคะ เพราะว่านุ่มแล้วก็สบาย เพราะว่าศีรษะเราเนี่ยพอมีอะไรมารัดมากๆ เราก็จะปวดหัวนะคะ ตัวนี้นุ่มสบายเลย ไม่อึดอัดนะคะ อ่า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เราถักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้จนถึง ทำ อ่า เอาไหมคนละสีมาคั่นไว้ หรือจะทำแบบเบลก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าถักถึงตรงนี้แล้วพอนะคะ ตรงนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด เซนเหมือนกันนะคะ เคล็ดลับเดิมก็คือถ้าเรานับโซ่เนี่ย มือหนักมือเบาไม่เท่ากันนะคะ งานก็จะออกมาไม่เท่ากัน เบลก็เลยเน้น อ่า ใช้ความยาวโดยการใช้สายวัดเอา ทุกคนทีนี้เท่ากันหมดแน่นอนนะคะ ถักแบบนี้จนสุดมาถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ เมื่อถักโซ่นะคะ ได้เก้าสิบเซนแล้ว เราก็ถัก เอ็กซ์ หนึ่งนะคะ แล้วก็ ถัก X วนมาจนจบแถวแบบนี้นะคะ ค่อยๆถัก ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราถักรีบนะคะ ตรงเนี้ยจะย้วยจะไม่สวย แล้วเวลาเราตรงนี้เขาจะเป็นตรงช่วงคาดหน้าผากพอดีนะคะ แล้วก็เป็นสายผูกด้วยนะคะ แทงเข้ามาทีละหลักแบบนี้ จนครบจบแถวนะคะ ค่ะ ลายนี้เป็นลายโปร่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้ลายทึบก็คือพอหนึ่งคอไปตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นช่องแบบนี้ นะคะ แล้วก็ยุบโซ่เอาจนกว่าเขาจะแหลมนะคะ อ่า จากแถวแรกที่คลิปเมื่อกี้นี้ นะคะ คลิปเมื่อกี้นี้เราถักนี้นะคะ มาถึงสุดปุ๊บเราพลิกกลับ พลิกกลับปุ๊บนะคะ โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งโดยล้วงที่นี่นะคะ แล้วก็โซ่สามพอหนึ่งคอ โซ่สามพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็พลิกกลับ ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็โซ่สามเกี่ยวหลักนี้เรากำลังเริ่มยุบนะคะ เราก็พลิกกลับแบบนี้ปุ๊บ อ่ะ โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วล้วงช่อง ทำแบบนี้ทุกแถวนะคะ งานน่ะเขาก็จะเริ่มยุบลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม งานเริ่มยุบลงเฉียงลงนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ถ้าอยากได้ลายทึบก็คือไม่ต้องเว้นช่องนะคะ พอหนึ่งคอไปตลอด อันนี้เรามาถักลายโปร่งกันนะคะ มีอ่าคน request มาว่าอยากได้ลายโปร่งๆไม่ทึบนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตลอดจนจบแถวนะคะ ค่ะ มาถึงแถวที่สามเนี่ย ถ้าเกิดว่างานมันลงเอยแบบนี้นะคะ แล้วเราไม่รู้จะไปต่อยังไง เราพลิกกลับมาแล้ว ถ้าสมมติว่าเราลงหลักนี้งานก็จะไม่ยุบใช่ไหมคะ เราต้องไปช่องนี้เลย เบลก็ใช้วิธีการปีนโซ่เอานะคะ ปีนโซ่เอาแบบนี้ จริงๆแล้วงานเป็นงานงานถักเนี่ยเป็นงานไอเดียนะคะ เราทำวิธีไหนก็ได้ แพทเทิร์นจึงไม่สิ้นสุดนะคะ พอเราปีนโซ่มาแล้วเนี่ย เราก็ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราก็ เหมือนเดิมทุกอย่าง พลิกกลับมาแล้วปีนโซ่นะคะ ถ้าสมมติว่าเจอจังหวะที่งานมันลงแบบ เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ปีนโซ่เอา งานก็จะ slope ลงเหมือนเดิมนะคะ พลิกกลับแล้วถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ งานก็จะค่อยๆยุบโซ่ลงนะคะ จนแหลม เดี๋ยวเรามาเก็บขอบงานอีกทีหนึ่ง ค่ะ เจอ ต่อไปเราคงต้องปีนโซ่ ปึ๊บ นะคะ พอเราพลิกกลับตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ถ้าเราถักตรงนี้งานจะไม่ยุบ เพราะฉะนั้นเราต้องปีนโซ่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตกแต่งขอบอีกทีนึง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ พลิกกลับแล้วปีนโซ่ ถ้าเป็น เป็นบางช่วงที่ไม่ปีนโซ่ก็ถักปกติ แต่ถ้า อ่า ไม่มีหลักลงเราก็ปีนโซ่แบบนี้นะคะ งานก็จะยุบลง จะค่อยๆยุบงานลงนะคะ ค่ะ เมื่อเราปีนโซ่ยุบโซ่ลง มันก็จะได้ทรงแหลมแบบนี้เลยนะคะ อ้าว ลืมปีนโซ่ เดี๋ยวเราปีนโซ่ก่อน สอง สาม อันนี้เป็นหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเรามาถัก X เก็บชิ้นงานสวยแล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถัก X สองรอบ รอบแรกเนี่ยชิ้นงานจะยังไม่เนียนนะคะ เวลาถัก ถัก X เก็บชิ้นงานนะคะ รอบแรกจะยังไม่เนียน เราต้องถักสองรอบ รอบที่สองเนี่ย เขาจะเก็บส่วนโค้งส่วนเว้าเนียนนะคะ เราถักเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ วนมาถึงตรงนี้ แล้วก็ถักกลับมาตรงนี้ หรือจะถัก อ่า เป็นรูปไม้ก็ได้นะคะ แต่ว่าลายนี้จะเป็นลายผู้หญิงซนๆนะคะ ก็จะถักเป็น X อย่างเดียว ตรงนี้ก็คือสายผูกที่เราเว้นเอาไว้นะคะ ถัก X รอบที่หนึ่งนะคะ ก็จะยากนิดนึงตรงที่เราต้อง ค่อยๆดูหลักนะคะ เวลาเราล้วงตามหลักเขาเลยนะคะ ช่องว่างก็คือสามหลักก็คือโซ่สามที่เราถักทิ้งไว้นั่นเองนะคะ อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า อ่า x แรกเนี่ยยังไม่เนียน เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ x สอง หรือว่าอยากได้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็เก็บ x สาม นะคะ อันนี้คือครั้งแรกยังไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ พอเริ่มเก็บ x แถวที่สองนะคะ ขอบงานก็จะดูสวยขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ถักแบบนี้ วนจนครบ จนครบถึงนี่นะคะ จนครบถึงแถวนี้ก็คือวนสามเหลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ การตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เบลมีไอเดียมาฝากก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่มีเรามีคลิปสอนถักดอกไม้เข้าไปที่ช่อง Thai Woman นะคะ รบกวนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เข้าไปที่วิดีโอ เข้าไปที่ช่องช่องอ่ะ Thai Woman นะคะ เข้าไปที่วิดีโอนะคะ ก็จะมีคลิปสอนถักดอกไม้ ดอกเล็ก ดอกกุหลาบนะคะ แต่รู้สึกว่าดอกกุหลาบกับดอกนี้นะคะ จะเอามาติดแล้วน่ารักดี รบกวนกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักดีทำเก็บไว้หลายๆสีนะคะ แล้วก็เอามาเทียบตกแต่งดูนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เบื่อง่าย อยากจะเปลี่ยนสีดอกไม้ เบลแนะนำให้นำได้นะคะ เย็บติดกับเข็มกลัด ติดแบบนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็แกะออกถอดได้นะคะ เวลาใส่เราก็ติด ติดย้ายได้ ย้ายมันติดตรงนี้ก็ได้ ติดตรงนี้ก็ได้นะคะ